สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมส้มเช้ง AC Power คลิปนี้ อี พี นี้สาระดีๆ แน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถ Revo หรือจะเป็นรถรุ่นอื่นๆ ที่มีความต้องการจัด fitment จากทรงรถให้สวยๆ ยกหน้า สอง ยกหลัง หนึ่ง สำหรับ Revo คันนี้ จัดเขาเรียกว่าจัดช่วงล่างเป็นชุด basic พื้นฐานที่งบประมาณไม่แพง งบประมาณไม่สูง แต่ได้ feeling ที่ดีได้ feeling ที่ออกมาแล้วขับสนุกขับสบายและได้ความปลอดภัยจาก AC Power ครับ คันนี้โจทย์ของลูกค้าคือลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขับรถคันนี้เข้ามาเพื่อต้องการอยากได้พี่ครับ ผมอยากได้ทรงหล่อๆ ผมอยากได้ทรงออฟโรดนิดๆ แต่รถใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย งบผมไม่สูงอยากได้ล้อยาง อยากได้แม็กอยากได้ยางใช้ลุยได้ด้วยทำยังไงบ้าง มาดูคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนจะมาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กันเลยดีกว่าครับ ช่อง YouTube Channel AC Power ที วี Now Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official at AC Power เว็บไซต์ เอ ซี power thailand dot com เบอร์ผมข้างล่างนี้ ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ มีปัญหาช่วงล่างโทรปรึกษาได้เลย ไปชมกันเลยดีกว่าครับคลิปนี้ อี พี นี้ Revo คันนี้ทำอะไรบ้างสำหรับ Revo คันนี้นะครับ เราอันดับแรกเลยอ่ะเราก่อนที่เราจะจัดช่วงล่างคันนี้ เราประเมินล้อยางก่อน ลูกค้าอยากได้ล้อคันนี้นะครับ เจาะจงมาเลย ต้องเป็น Lenso เท่านั้นวงเล็บนะครับ ต้องเป็น Lenso เท่านั้น คอมเมนต์เลยหนักๆเลย ตัวหนาๆเลย เพราะเป็นล้อแท้ที่ดีมีคุณภาพนะครับ ผลิตในประเทศไทยส่งออกหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ คันนี้จัดไป Lenso รุ่น ebola นะครับหรือ เอ็ม เอ็กซ์ Cross รุ่น ebola มีขนาด สิบแปดคูณเก้า คันนี้รัดยางด้วย บี เอฟ สองหกห้า หกห้าสิบแปด Made in ยู เอส เอ ด้วยล้อยางที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วก็เป็นล้อสเปคยกสำหรับ Revo รถ standard ใส่เบอร์นี้ไม่รอดแน่นอน ล้อแม็ก Lenso ตัวนี้ อี ที ศูนย์ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยล้อจะเต็มซุ้มด้านข้างพอดี จะล้นนิดๆออกแนวลุยๆเท่ๆสวยๆดูแบบเต็มๆดูแบบเขาเรียกว่าขาไม่รีบอ่ะตามศัพท์ศัพท์ผมผมเรียกว่าขาไม่รีบถ้ารถขารีบก็คือเวลาที่เรามองจากท้ายรถหรือหรือหน้ารถเนี่ยล้อมันจะหุบเข้าไปข้างใน body นะครับแต่คันนี้พอใส่มาแล้วปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าล้อมันเต็มกับ body พอดีแต่ไม่ได้ถ่างจนน่าเกลียดไม่ได้ล้นออกมาจนน่าเกลียดเขาเรียกว่ามันเต็มพอดีสวยดีกว่า เรียกว่าเต็มพอดีสวยนะครับสำหรับล้อยางจัดไปแล้วด้วยยาง บี เอฟ ที่มีน้ำหนักที่หนักขึ้นเวลารับแรงปะทะจากพื้นถนนเนี่ยมันกระเด้งขึ้นแน่นอนตึงตึงตึง ช่วงล่างเดิมไม่พอหรอกนะครับสิ่งสำคัญคือถ้าใช้ช่วงล่างเดิมมายกขับไม่ดีแน่นอนคันนี้จัดไปสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการที่จะยกสูงยกสองนิ้วไม่ว่าจะเป็นยกหน้าสองหลังหนึ่งหน้าสองนิ้วครึ่งหลังนิ้วครึ่งหรือจะเป็นหน้าสองหลังสองอะไรประมาณนี้ตามที่เราต้องการตามการใช้งานเนี่ย ชุดนี้เป็นชุดพื้นฐานเลยนะสำหรับโช้คคันนี้นะครับหน้าหลังผมจัดไปเลยครับ sub tank หน้าหลังรุ่นฟินจาก Profender ข้างหน้าปรับ Adjust แปด ข้างหลังปรับ Adjust แปด รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีสายทางด้านหลังเรียกว่าตัว sub tank ปรับแปดระหว่าง sub tank ปรับแปดกับ piggyback ต่างกันยังไงไม่ได้แตกต่างกันเลยครับระบบภายในเหมือนกันทั้งหมดต่างกันที่ต่างกันที่ sub tank มีสายเวลาติดตั้งต้องมีการยึดสายให้แข็งแรงและปลอดภัยไม่สีกับซุ้มล้อไม่สีกับล้อส่วน piggyback ติดตั้งง่ายนะครับตัวกระบอก sub tank จะเกาะอยู่ที่กระบอกนะครับเวลาติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมองจากด้านหลังสวยงามแต่เวลาการใช้งานจริง piggyback ก็ต้องเอื้อมมือเข้าไปปรับนิดนึงแต่ถ้าเป็น sub tank ปรับแปดเราจะติดตั้งอยู่ที่บนซุ้มล้อที่ในตำแหน่งที่สามารถไม่ต้องเอื้อมมือเข้าไปเราสามารถนั่งยองๆแล้วก็มองเห็นปุ่มแล้วก็ปรับได้เลยนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง sub tank รุ่นที่มีสายกับรุ่นที่ piggyback ส่วนลูกสูบการปรับน้ำหนักทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่ลักษณะมีสายกับไม่มีสายส่วนราคาต่างกันแน่นอน ราคา sub tank ปรับแปดจะอยู่ในราคาปัจจุบันราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท piggyback จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ piggyback ติดตั้งง่าย sub tank จะติดตั้งต้องมีการยึดสายประมาณนี้อยู่ที่ลักษณะการใช้งานอีกทีหนึ่งแล้วแต่ความชอบเลือกเอานะครับสำหรับคันนี้ผมจัดให้ด้านหน้าเป็น sub tank ปรับแปดด้านหลังเป็น sub tank ปรับแปดนะครับหนึ่งในเรื่องของการคุมราคาที่ไม่ให้โดดจนเกินไปและเอาส่วนต่างที่จะเป็น piggyback ผมเอามาชดเชยเป็นส่วนอื่นแทนอย่างเช่นคันนี้จัดด้วยปีกนกจาก Profender เช่นกันปีกนกจาก Profender จะช่วยในการปรับมุมล้อปรับศูนย์ล้อบางท่านถามผมว่า เปลี่ยนยกสองนิ้วแล้วเนี่ยใช้ปีกนกเดิมได้ไหม ใช้ได้นะครับแต่จะใช้ได้แล้วดีหรือเปล่าคืออีกเรื่องปีกนกเดิมก็ใช้ได้แต่เพียงแค่ว่าเวลาปรับปรับศูนย์ล้อแล้วเนี่ย ศูนย์ล้อมันจะปรับมุม caster ปรับ toe ลูกเบี้ยวมันจะหมดแถบมันจะไม่สามารถปรับให้ได้มุมที่ดีไม่ได้ไม่สามารถปรับให้ได้มุมที่ดีไม่สามารถ ตั้งศูนย์ล้อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็ขับได้ดีเพราะฉะนั้นปีกนกถ้าถามว่าปีกนกเดิมใส่ได้ไหมปีกนกเดิมใส่ได้แต่ถ้าเปลี่ยน จะได้มุมล้อจะได้ศูนย์ล้อที่ดีกว่าการขับขี่ก็จะสมบูรณ์ขึ้นที่สำคัญตัวนี้ด้วยการยกสองต้องการ feeling ที่ดีและล้อยางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นผมจึงเพิ่มเข้าไป สปริง progressive จาก TJM สมมุติเราใส่จานจานสปริงเท่าเดิม จานแบบ standard วางลงไปปุ๊บสูง สี่สิบ มิลทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องปรับอะไร standard มาแบบนั้น แต่ถ้าเกิดรถที่ไม่เป็นเป็นสี่คูณสี่ในการปรับชดเชยก็ต้องว่ากันอีกทีตามหน้างานสำหรับคันนี้ผมจัดไปสปริง TJM เป็น progressive สปริงแบบเหลาปลาย ตัวนี้จะมี สอง K rate ในตัวเดียวนะครับ K แรกจะทำงานในจังหวะที่ล้อทำงานในจังหวะที่เป็นปกติ ยังไม่มีการรับแรงจ้ำอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเรามีการรับแรงจ้ำอย่างเต็มที่ หรือมีการโดดคอสะพาน หรือมีการกระแทกหลุมอย่างรุนแรง เค สอง จะทำงานทันทีอย่างต่อเนื่อง จึงให้ความนุ่มนวลและเก็บรายละเอียดรอยต่อซับแรงสั่นสะเทือน ด้านหน้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนด้านหลังเมื่อเราปรับด้านหน้าขึ้นไปแล้วนะครับ เราต้องการจัดด้านหลังไม่ให้สูงจนเกินไป ไม่ให้ไม่ให้หน้าหลังเนี่ยมันเสมอกัน หรือไม่ให้หน้าต่ำกว่าหลังมากจนเกินไป หรือว่ามัน diff กันจนมากเกินไป เพื่อความสวยงาม คันนี้ผมแนะนำลูกค้าเลย เติมก้อนรองแค่หนึ่งนิ้วพอ ก้อนรองจาก profender ขนาดหนึ่งนิ้วพร้อมสาแหรกใส่เข้าไปทางด้านหลัง จะช่วยดันหลังขึ้นมาสูงจากเดิมจาก standard ขึ้นมาหนึ่งนิ้วทำให้ fitment ทรงสวย ด้านหน้า ไม่เขาเรียกว่าไม่ diff จากด้านหลังจนจนเห็นว่าหัวทิ่ม แต่ก็ยังมีทรงทำให้หน้ากับหลังยังมีทรงต่างอยู่ คือด้านหน้ายังคงต้องเตี้ยกว่าด้านหลังนิดนึง เพื่อในการถ่ายเทน้ำหนัก เพื่อในการ clear น้ำหนักให้สมบูรณ์ในเวลาที่การขับขี่นั่นเอง และ signature สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย กันโคลงหลังจาก AC Power ครับ เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยจริงๆ ลูกค้าอยากได้กันโคลงทั้งหน้าหลัง แต่ลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางในการมาตรวจเช็คทุกๆหมื่นโล ผมจึงให้ลูกค้ากลับบ้านไปคิดก่อนว่าอยากจะใส่หน้าไหม ถ้าใส่เนี่ยผมใส่ให้แต่ว่าจะสะดวกกันในการเดินทางไหม คันนี้ผมจึงใส่ให้เพียงกันโคลงหลังจาก AC Power ครับ ซึ่งเป็น signature จากเรา กันโคลงหลังจาก AC Power จะช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือน จะทำให้แรงสั่นสะเทือนขึ้นห้องโดยสารน้อยลง จากเดิมทางด้านหลังนะครับ จะเข้าไปช่วยทำให้โช้คทำงานได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น โช้คมีหน้าที่คุมการกระพือตัวของแหนบ แต่ถ้าเกิดโช้คทำงานไปในระยะทางนานๆ หลายๆ ชั่วโมงต่อเนื่องโช้คเกิดความร้อนภายในแน่นอน AC Power ครับ ด้านหลังเป็นพระเอกทันที AC Power TwinArms จะเข้าไปช่วยทำให้โช้คทำงานเสถียร stable ขึ้นทำงานเป็นจังหวะที่สอดคล้องกัน ถ่ายเทน้ำหนักได้สมบูรณ์ clearance น้ำหนักได้สมบูรณ์ การเข้าโค้งคืนตัวได้เร็ว ท้ายไม่ปัด เขาเรียกว่าอาการสะบัดปัดเหวี่ยงหายขาดนะครับสำหรับกันโคลง AC Power เราเขาเรียกว่าของดีเมืองปทุมนนท์นั่นเองสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เบื้องต้น เดี๋ยวเราไปชมภาพการติดตั้งและไปดูกันว่ารถคันนี้ทำออกมาแล้วจะสวยขนาดไหน ไปชมกันครับ